Here, let me show you. See? Very simple.
Yes, indeed. Very simple.
ท่านผู้ชมต้องสัญญานะครับว่าถ้าเจอรถสวยโดนใจต้องรีบจับรีบจอง และก็ต้องจองที่ BENZ NK เท่านั้นนะครับและวันเสาร์สบายๆแบบนี้มาพบกับโจโจ้ BENZ NK จะมา Update รถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 55 แล้วนะครับมีรถสวยรอท่านผู้ชมอยู่ถึง 7 คันสวยๆทุกคันครับท่านผู้ชมมีรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่แกะกล่องเลขไมล์หลักพันด้วยนะครับยังไงวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับและถ้าวันนี้ท่านผู้ชมยังไม่มี plan ที่จะไปไหนนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ของเราง่ายๆเลยนะครับเพียง search คำว่า BENZ NK เข้าไปใน Google Map จะมีแผนที่แนะนำมาที่โชว์รูม BENZ NK หรือขึ้นทางด่วนมาจากจตุจักรเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา 7 คันในวันนี้เริ่มต้นที่สุดหล่อคันแรกคันนี้เลยครับ ในที่สุดรุ่นที่รอคอยก็มาถึงนะครับ รุ่นนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด All New นะครับ เลขไมล์เพียงแค่หลัก 6,000 กิโลเท่านั้น สภาพป้ายแดงเลยทีเดียวครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ All New Mercedes-Benz GLA 200 AMG Dynamic มาพร้อมกับสีเทา Mountain Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือรุ่นล่าสุดในตระกูล GLA นะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในเครื่องยนต์นะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังหา Mercedes-Benz ใช้สักหนึ่งคัน แนะนำ SUV Crossover รุ่นเริ่มต้นคันนี้เลยครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1,300 ซีซีกับ 163 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ 7 สปีด ความเร็วสูงสุดได้ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ 16-17 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เครื่องเล็กลงนะครับ แต่ว่ามีความแรงนะครับ แล้วก็เน้นประหยัดพลังงานนะครับ รุ่นนี้เปิดตัวออกมามีเฉพาะตัวท็อป AMG Dynamic เท่านั้นนะครับ ดู body ครับท่านผู้ชมจะมีขนาดกว้างขึ้นแล้วก็สูงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ และคันนี้นะครับแน่นอนครับตัวท็อปแบบนี้นะครับมาพร้อมชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ กระจังหน้า Diamond Grille ไฟหน้า LED High Performance ล้อ Mac AMG ลาย 5 ก้านคู่ ขนาด 19 นิ้ว พร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับ เข้าไปภายในครับท่านผู้ชมตัวเบาะหนังนะครับ เป็น sport seat นะครับ พร้อมตัดเย็บด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงผสม Dinamica Microfiber ด้วยสวยมาก ได้พวงมาลัยแบบใหม่นะครับ หน้าจอดิจิตอลก็แบบใหม่นะครับ ที่เป็นหน้าจอแดชบอร์ดนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบ MBUX พร้อมระบบ touch screen และระบบ MMC ด้วยถือว่าคันนี้ครบมาก ๆ นะครับ การเชื่อมต่อก็ครบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto มี Navigation นะครับ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติคันนี้นะครับ ปิ๊งเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับ เป็นรถปี 2021 นะครับ ใช้มาเพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้นนะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 6,000 กิโลเท่านั้น warranty ยาวๆจากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2024 ราคาสุดพิเศษเริ่มต้นต้อนรับน้องใหม่นะครับเป็นแค่2,100,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ จากรุ่นเล็กนะครับสู่รุ่นใหญ่ในตระกูล SUV แต่ยังคงไว้ซึ่งความใหม่ All New รุ่นล่าสุดนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปเลขไมล์หลัก 10,000 กิโลเท่านั้นกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Mercedes-Benz GLE 300D AMG Dynamic 4MATIC นะครับมาพร้อมกับสีเทา Selenite Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือรุ่นล่าสุดในตระกูล SUV ขนาดใหญ่ของ Mercedes-Benz นะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนใหม่จากตัว ML หรือว่า GLE 500e นะครับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งบอดี้เลยทีเดียวเครื่องยนต์ก็เปลี่ยนใหม่ภายในก็เปลี่ยนใหม่นะครับขนาดจะใหญ่ขึ้นนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็คันนี้เป็นรุ่นตัว top option นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 เทอร์โบนะครับ245 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4MATIC Full Time นะครับชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับไฟหน้าได้ตัวท็อปอย่างตัว multi-beam นะครับล้อแม็ก AMG ขนาด 21 นิ้วนะครับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เปิดเข้าไปภายในครับท่านผู้ชมเป็นเบาะหนังนะครับ3แถว 7 ที่นั่ง และก็แถวที่3เนี่ยสามารถพับลงเพื่อเพิ่มช่องสัมภาระได้นะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำพวงมาลัยนะครับแบบใหม่นะครับพร้อมปุ่ม multifunction หน้าจอแดชบอร์ดก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมระบบ MBUX พร้อม touchscreen และระบบ MMC นั่นเองนะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ในส่วนของเบาะไฟฟ้านะครับนอกจากได้แถวที่ 1 คู่ด้านหน้าแล้วนะครับแถวกลางแถวที่2นะครับก็ยังเป็นการปรับเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับคันนี้นั่งสบายและก็สวยงามนะครับออปชั่นครบครันนะครับสภาพใหม่กิ๊กเพราะว่าเลขไมล์นะครับเป็นแค่ 17,000 กิโลเท่านั้นกับรถปี 2019 warranty ยาวๆจากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน 9 ปี 2022 กับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เป็นแค่ 4,690,000 บาทเท่านั้นครับ ช้าอดหมดไม่รู้นะครับท่านผู้ชมคันก่อนหน้านี้รุ่นสเปคแบบนี้เลยนะครับปลิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เข้ามาใหม่แล้วนะครับไม่มีเหตุผลใดที่จะไม่หลงรักคันนี้ครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 Mercedes-Benz C300 Cabriolet AMG นะครับมาพร้อมสีขาวมุก Diamond White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง และนี่คือ W205 เพียงรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับที่ออกมาพร้อมกับระบบเปิดประทุนหลังคาผ้าใบหรือว่าตัว Cabriolet นะครับตัวนี้คลาสสิกมากๆมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 245 แรงม้านะครับ ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System กระจังหน้า Diamond Grille ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วนะครับ และแน่นอนครับ ปิดประทุนหลังคาผ้าสีดำนะครับ เปิดประทุนออกมาเป็นรถ 2 ประตู 4 ที่นั่งสุดคลาสสิกสวยงามมากๆ แล้วก็หายากเลยครับท่านผู้ชม เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง ตรงกลางจะเป็น Dinamica Microfiber เพิ่มความหรูหรานะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดกล้องมองหลังไฟ ambient light นะครับ นั่งสบายนะครับ ด้วยเบาะ 2 แถว 4 ที่นั่งนะครับ รูปทรงถอดแบบมาจากตัว C Coupe เลยทีเดียว ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวชัดเจนนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2016 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 46,000 กิโลเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 2,900,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ท้าให้ลองนะครับท่านผู้ชมเปิดประทุนให้ลมกระทบหน้ากับรถในฝัน Dream Car Sport Roadster นะครับรุ่นพิเศษหายากเลขไมล์น้อยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 Mercedes-Benz SLK 200 AMG Carbon Look Edition นะครับมาพร้อมสีเทาเข้ม Eternalite Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับตอนนี้ R172 Sport Roadster เนี่ยหายากมากๆครับท่านผู้ชม สภาพสวยแบบนี้นะครับเลขไมล์น้อยแบบนี้นะครับไม่ใช่จะหากันง่ายๆนะครับและรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมยังเป็นรุ่นพิเศษนะครับ Carbon Look Edition นะครับปรับเปลี่ยนสีล้อให้มีความเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับ scuff plate ชื่อรุ่น Carbon Look Edition นะครับและก็เพิ่มเติมภายในมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น ชุดแต่งนะครับเป็น Body Part AMG นะครับไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วนะครับหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับสวยงาม 2 ประตู 2 ที่นั่ง Sport Roadster เปิดประทุนนะครับเข้าไปภายในครับท่านผู้ชมโดดเด่นด้วยเบาะหนังสีดำนะครับแล้วก็มีขอบ Kevlar นะครับแล้วก็ตัดด้วยขอบเขียวอีกทีนะครับในส่วนของ trim ชุดแต่งเนี่ยก็จะเป็นคาร์บอน Kevlar อันนี้มีในเฉพาะรุ่น Carbon Look Edition นะครับพวงมาลัยสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัด 2 ที่นั่งนะครับคันนี้สปอร์ตเร้าใจเลยทีเดียวนะครับกับรถในฝันของท่านผู้ชมเลยนะครับและคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะครับท่านผู้ชมวิ่งมาเพียงแค่ 31,000 กิโลเท่านั้นกับรถปี 2014 ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ 1,990,000 บาทเท่านั้นครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วสเปคที่รอคอยนะครับเปิดจอขยายจอรอจองกันเลยนะครับกับรถเน้นประหยัดน้ำมันนะครับ W205 ตัวท็อปเลขไมล์นะครับ 10,000 กิโลเท่านั้นพร้อมสีโดนใจเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid AMG นะครับมาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับแน่นอนครับแค่สีก็โดนใจมากๆแล้วนะครับสีแบบนี้ไม่ได้เข้ามาบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมและก็เลขไมล์คันนี้เป็นแค่ 11,000 กิโลเท่านั้น เป็นรุ่นตัว top option นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid Body Part AMG รอบคันไฟหน้า Intelligent Light System กระจังหน้า Diamond Grille ล้อแม็ก AMG ลายซี่ขนาด 19 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในสภาพใหม่กริบเพราะเลขไมล์น้อยครับ มาพร้อมเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับ แล้วก็คันนี้ออปชั่นครบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศานะครับ ช่วงล่าง Air Suspension สามารถปรับโหมดควบคุมการดึงพลังงานได้นะครับ แล้วก็มาพร้อมเครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System นะครับ ใครเห็นต้องรีบจองเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 วิ่งมาน้อยมากๆนะครับเป็นแค่ 11,000 กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK เท่านั้นนะครับเป็นแค่1,700,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ยืนหนึ่งเรื่องความคุ้มค่าสวยงามนะครับท่านผู้ชมรุ่นนี้นะครับขายไวไปไวนะครับระวังนะครับท่านผู้ชมจะโดนจองตัดหน้าไปนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 นะครับ Mercedes-Benz CLA 250 AMG Facelift นะครับมาพร้อมสีขาวภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับรุ่นนี้เป็นตัว top option นะครับท่านผู้ชมตอนนี้หารถยากอีกแล้วนะครับรุ่นนี้เพราะว่ารุ่นมือหนึ่งป้ายแดงเองนะครับก็ยังไม่ออกมาใหม่นะครับทำให้รุ่นนี้นะครับหายากจริงๆมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้า ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ ไฟหน้า LED High Performance ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ แล้วก็รูปทรงรถเนี่ยเป็นรถซีดานผสมผสานกับความเป็นคูเป้ ลงตัวมาก ๆ นะครับ เข้าไปภายในเป็นเบาะหนังสีดำ เดินด้ายแดงนะครับ ตรงกลางเนี่ยนะครับจะเป็นหนัง Artico หรือว่าหนังกลับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ มีไฟ Ambient Light นะครับ มีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ มีการปรับเบาะไฟฟ้าพร้อม Memory Package นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 57,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษจองให้ทันนะครับ เพียงแค่1,600,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ มากันที่คันสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมคันนี้ท่านผู้ชมต้องสัญญานะครับว่าบอกชื่อรุ่นไปปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมต้องจองปั๊บเลยนะครับเพราะถ้าไม่จองซื้อไม่ทันนะครับท่านผู้ชมกับ S-Class ทรงสปอร์ตเครื่องยนต์ดีเซล รุ่นตัวท็อปกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 7 Mercedes-Benz CLS 300D AMG Premium นะครับมาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับท่านผู้ชมที่หายากขึ้นมานะครับเพราะว่ารุ่นใหม่ออกมาเนี่ยลดสเปคเครื่องยนต์แล้วก็ตัดออปชั่นไปหลายอย่างเลยทีเดียวทำให้รุ่นนี้คันนี้นะครับหายากแล้วก็สวยงามน่าเก็บไว้ใช้งานมากๆนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด 2,000 ซีซีกับ 245 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ 9 สปีด รุ่นนี้มีออกมาเฉพาะตัวท็อป AMG เท่านั้นนะครับได้บอดี้แบบใหม่สวยงามตามสไตล์ S-Class นะครับทรงสปอร์ต ไฟหน้า multi-beam นะครับล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว หลังคาซันรูฟระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้า พร้อม Hand Free Access นะครับภายในนะครับตกแต่งใหม่สวยงามเลยทีเดียวได้พวงมาลัย multifunction แบบใหม่นะครับหน้าจอแดชบอร์ดก็จะเป็นดิจิตอลนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลเช่นกันแบบ Wide Screen Cockpit ขนาด 12.3 นิ้วพร้อมระบบ Command ออนไลน์มีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับกล้อง 360 องศา ระบบขับตามคันหน้าได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System ที่นั่งผู้ขับขี่ก็สบายนะครับด้านหลังสบายยิ่งกว่าครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz วิ่งมาเพียงแค่ 42,000 กิโลเท่านั้น ปิดท้ายสัปดาห์ด้วยคันสุดพิเศษคันนี้กับราคาพิเศษเพียงแค่3,400,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ครบทั้ง 7 คันสำหรับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้แล้วนะครับท่านผู้ชม 7 คันในวันนี้นะครับสวยๆ ทุกคันเลย บางคันหายาก บางคันรุ่นใหม่แกะกล่องนะครับชอบแบบไหนคันไหนรีบจับรีบจองที่ BENZ NK เท่านั้นนะครับแต่ถ้า 7 คันนี้ยังไม่ถูกใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยนะครับมีรถให้เลือกมากกว่า 150 คันนะครับมาที่ BENZ NK ได้รถถูกใจอย่างน้อย 1 คันแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 55 นะครับมีรถเข้ามาใหม่ทั้งหมด 7 คัน เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ 56 จะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ